สำหรับข่าวนี้นะคะ เรามาดูข่าวของนักแสดงสาวสวยกระติ๊บ ชวัลกร อวดสวนผักสุดอลังการที่บ้านค่ะ กินอยู่เรียบง่ายกระติ๊บ ชวัลกร นักแสดงสาวสวย อวดสวนผักสุดอลังการ ถึงแม้ว่าจะยุ่งแค่ไหน แต่นักแสดงสาวกระติ๊บ ชวัลกร ก็ได้หาเวลากลับไปหาครอบครัวที่อยู่เชียงใหม่อยู่ตลอดเวลา นอกจากจะได้เจอหน้าพ่อแม่พี่น้องแล้ว ก็เป็นการกลับไปพักผ่อนอย่างเต็มที่ และล่าสุดนั้นเองต้องบอกว่า แค่เห็นภาพก็ต้องร้องว้าวเมื่อกระติ๊บได้อวดภาพสวนผักที่มีผักหลากหลายชนิดมากๆ คุณแม่ปลูกไว้ทุกอย่างเหมือนกับมีซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นของตนเอง นอกจากจะมีผักไว้กินได้ตลอดเวลา และนำไปขายได้อีกด้วย โอ้โห แค่เห็นภาพก็ทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นไปตามๆกันเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วคงคิดอยากจะทำตามบ้างแล้วใช่ไหมคะ ปลูกเองกินเองดีต่อสุขภาพอีกค่ะ ว่าแล้วเราไปดูภาพตัวอย่างสวนผักของเธอกันเลยนะคะ เผื่อเราจะได้ทำตามเธอบ้างค่ะ